สร้างเว็บไซต์ร้านค้าออนไลน์ให้ขายได้ เว็บไซต์เป็นที่รวบรวมหน้าข้อมูลในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ ประกอบไปด้วย ข้อความ ภาพหรือเสียงเข้าด้วยกัน โดยใช้ชื่อโดเมน ซับโดเมน จะต้องเป็นข้อมูลของเจ้าของ ทั้งชื่อที่อยู่และอีเมล Registrant Contact Admin Contact Technical Contact ซึ่งต้องทำให้ถูกต้องตั้งแต่จดทะเบียน มีเนื้อหาที่จัดทำโดยโปรแกรมสร้างเว็บไซต์ต่างๆ มีพื้นที่จัดเก็บเว็บไซต์ Hosting เราต้องทำการตลาดตั้งแต่หน้าแรกของเว็บไซต์ ให้ผู้สนใจใช้เวลาอยู่นาน สนใจที่จะดูข้อมูลรายละเอียดอื่น ๆ เพราะธรรมชาติของผู้สนใจจะใจร้อน เบื่อง่าย ดูผ่านๆ ไม่ชอบคิด ระแวง การตั้งชื่อเว็บไซต์ Domain Name เป็นคำสามัญ เข้าใจง่ายว่าทำอะไร เช่น เฟอร์นิเจอร์ ดอท คอม แต่ขาดความเป็นเอกลักษณ์ ลอกเลียนง่าย สร้างตราสินค้า แบรนด์ ได้ยาก ส่วนการใช้คำเฉพาะ เช่น อเมซอน ดอท คอม เป็นเอกลักษณ์ สร้างตราสินค้า แบรนด์ ได้ในระยะยาว แต่ในระยะแรกจะสื่อสารยาก หรือการใช้แบบผสม คำสามัญบวกคำเฉพาะ เช่น eagle mobile ดอท คอม การใช้เทคนิค Redirect เพื่ออำนวยความสะดวก สามารถเข้าได้ทั้ง ดับเบิลยู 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 ดอท เอ บี ซี ดอท คอม หรือ เอ บี ซี ดอท คอม รวมทั้งชื่อโดเมนเนมที่ออกเสียงยาก หรือเขียนได้หลายแบบ ให้สามารถเข้าเว็บได้ ทั้ง สบาย ดอท คอม สบาย ดอท คอม สบาย ดอท คอม คุณสมบัติเว็บไซต์ที่ดี องค์ประกอบของการแสดงผล Accessibility ความละเอียดหน้าจอ หนึ่งพันยี่สิบสี่ คูณ เจ็ดร้อยหกสิบแปด ใช้เป็นความละเอียดมาตรฐานในการดูการแสดงผลของเว็บไซต์ ใช้งานได้ดีผ่านเบราว์เซอร์ชนิดต่างๆ เช่น ไอ อี Firefox Safari Chrome และดูการแสดงผลสะดวกในแล็ปท็อป โมบาย แท็บเล็ต ใช้ฟอนต์มาตรฐาน มีอยู่บนหลายแพลตฟอร์ม เช่น Arial Verdana Times New Roman ภาษาไทยใช้ Tahoma หลีกเลี่ยงการใช้ป๊อปอัพหรือเฟรม การใช้เนื้อหาอธิบายประกอบภาพด้วย เพื่อให้มีผลต่อ Search Engine และแก้ปัญหาการโหลดภาพหน้าเว็บ ระวังการใช้แฟลช และอย่าใช้พื้นที่กับสีตัวอักษรใกล้เคียงกัน จะทำให้อ่านยากค่ะ สร้างแรงดึงดูดใจ Attractiveness เพื่อสร้างความสนใจ สร้างความเข้าใจในเนื้อหาของเว็บไซต์อย่างรวดเร็ว ออกแบบที่สื่อความหมาย โดยใช้ภาพและสีช่วย มีความเป็นเอกลักษณ์ของธุรกิจ วางตำแหน่งโลโก้ชัดเจน เห็นง่าย ประกอบด้วย tagline คำนิยามตัวตนของธุรกิจ เช่น รองเท้า เซนโซ ชีพจร แฟชั่นที่เท้า และเนื้อหาสำคัญอยู่ส่วนบนหน้าเว็บไซต์ค่ะ ลองพิจารณาดังตัวอย่างต่อไปนี้นะคะ ไม่รู้ว่าเว็บอะไร มี tagline รู้ได้เลยว่าเป็นอะไร ธุรกิจอะไร การเขียนบทความโฆษณาบนเว็บไซต์ หลักการ ไอ ดี เอ Attention หยุดเพื่ออ่านข้อมูล Interest อธิบายสร้างความสนใจสินค้าหรือบริการ Desire เกิดความรู้สึกอยากซื้อหรือใช้บริการ Action ปิดการขาย หรือทำให้ตัดสินใจซื้อ การเขียนใช้ bullet เพื่อแยกส่วนชัดเจน แบ่งเนื้อหาเป็นส่วนๆ มีหัวเรื่องหลัก Headline และหัวเรื่องรอง Sub Headlines ใช้พื้นสีขาวและเว้นช่องว่างให้อ่านง่ายด้วยนะคะ Attention Interest Desire Action Speed ความเร็วในการเข้าถึงข้อมูล ความเร็วของการใช้งานเว็บไซต์ Speed ใช้ไฟล์ขนาดเล็กสำหรับภาพ ใช้วิธี Save for Web สำหรับภาพ เจ พี จี จี ไอ เอฟ ระวังอย่าใช้ บี เอ็ม พี การใช้วิดีโอ audio ใช้ hosting ที่เร็ว และมี bandwidth มากพอ ระวังการใช้ Code Banner Counter หรือ Component ที่ต้องดึงมาจากเซิร์ฟเวอร์อื่นที่ช้าหรือล่มค่ะ ง่าย สะดวกในการหาข้อมูล Simplicity แสดงเมนูและปุ่มคลิกชัดเจน หลีกเลี่ยงการออกแบบที่ซับซ้อน มีระบบค้นหาสินค้าที่ดี ใช้แบบฟอร์มการสมัครสมาชิก การสั่งซื้อ และการติดต่อโดยให้กรอกง่าย ไม่ขอข้อมูลมากเกินไป ควรให้กดลิงก์ไปหน้าแรกโฮมเพจของเว็บไซต์จากทุกหน้า และมีเมนูท้ายหน้าเว็บ Footer Menu เพื่อเพิ่มความสะดวกให้กับผู้ใช้ค่ะ เว็บไซต์น่าเชื่อถือ Credibility มีการแสดงตัวตนของธุรกิจ ชื่อ ที่อยู่ติดต่อ พร้อมเบอร์โทรศัพท์ที่ชัดเจน มีหน้า About Us มีการแจ้งช่องทางการติดต่อ แสดงเครื่องหมายรับรองของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง มีแผนที่สถานที่ตั้งออฟฟิศ ให้ข้อมูลสินค้าที่ถูกต้อง ครบถ้วน ไม่ละเมิดลิขสิทธิ์ กำหนดเงื่อนไข และนโยบายการซื้อขายที่ชัดเจน มีการรับประกันสินค้า การให้บริการหลังการขาย ใช้ระบบการชำระเงินที่มีความปลอดภัย มีการนำเสนอประสบการณ์จากผู้ซื้อหรือผู้ใช้บริการ ในการซื้อขายผ่านอินเทอร์เน็ต การปฏิเสธความรับผิดจะอยู่ที่ร้านค้า กลโกงที่เกิดขึ้นจากสินค้าถูกขโมย ข้อมูลถูกขโมย และเงินถูกขโมย โดยกลุ่มเสี่ยงที่จะถูกโกง ได้แก่ เว็บไซต์ที่มีระบบรักษาความปลอดภัยต่ำ ร้านค้าที่มีการโฆษณามาก อาจหมายถึงปริมาณธุรกรรมสูง สินค้าที่เปลี่ยนเป็นเงินสดง่าย เช่น อัญมณี ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ สินค้าที่ดาวน์โหลดจากอินเทอร์เน็ต สิ่งที่จะลดอัตราการเสี่ยงจากการโกง การทำธุรกิจของร้านค้า ให้ยืนยันตัวผู้ซื้อ ถ้าเป็นไปได้ ตรวจสอบคำสั่งซื้อ และรายการที่น่าสงสัย การรักษาความปลอดภัยในการล็อกอิน และความปลอดภัยที่เครื่องแม่ข่าย